เนชั่นโพลเนี่ยที่หลายคนสนใจก็คือจำนวนคนที่ยังไม่ตัดสินใจ เอ๊ะทำไมมันสูง
มีแต่คนถามว่าเอ๊ะพอไปส่องดู 30% 20% ปลายๆเขาไม่กล้าตอบหรือเปล่า
ใช่ รวมๆแล้วเนี่ย รวมๆแล้วเกือบ1 ใน 3 ของจำนวนประชากรนะครับคือแง่หนึ่งเอ๊ะจะเป็นวิธีการสำรวจไหมแต่ถ้ามองในทางการเมืองถ้าเขายังไม่ตัดสินใจเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าเพื่อไทยเองก็ไม่ใช่ว่านอนมาว่าจะแลนด์สไลด์นะ
ถูกเพราะว่าถ้าก้อนนี้เทไปให้คนอื่นล่ะ
อาจจะไปลงกลุ่มไหนก็ได้ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ใช่ไหมครับลองทวนตัวเลขนะครับเนชั่นโพลที่ ยังมีพื้นที่ให้ลุ้นหรือยังไม่ตัดสินใจ
นะ
ยังไม่เลือกพรรคไหนเนี่ย 32%
นี่คือใบที่เราจะต้องเลือกปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมคะ
ใช่ครับยังไม่เลือกสสเขตของพรรคไหนเลย
ก็คือเลือกใบเขต
แล้วก็ยังไม่เลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ลองดูค่ะว่า3ก้อนนี้เนี่ยแตกต่างกันเชิงตัวเลขและมันมีความหมายนะ
ครับ
สิ่งแรกที่เห็นเลยข้อสังเกตคือแคนดิเดตเนี่ยชัดเจนกว่าพรรคดูสิยังไม่เลือกแคนดิเดตมีแค่22 ซึ่งมัน
น้อยกว่า
น้อยกว่ายังไม่เลือกพรรคที่32ไง
เกือบ 10% จะเป็นข้อสังเกตได้ไหมก็ในเมื่อถ้าคุณเลือกแคนดิเดตแล้ว คุณก็ต้องเลือกพรรคนั้นเพราะว่าเราไม่มีให้เลือกตรงนายกรัฐมนตรี
ก็เราจะเอาคนนี้แล้วคนนี้อยู่พรรคนี้
ก็แปลว่าตัวแคนดิเดตเนี่ยน่าจะโน้มน้าวใจให้คุณเลือกพรรคเพื่อให้พรรคไปเลือกคนนั้นให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกทีนึง
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะครับ
ส่วนก้อนคนที่ยังไม่ตัดสินใจมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ยังไม่เลือกสสเขตของพรรคความเป็นไปได้คือในวันที่เราสำรวจเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านการปิดรับสมัครไปไม่กี่วันอย่างที่บอกอะค่ะว่าบางทีเรายังสับสนอยู่เลยว่าเขตบ้านเราเนี่ยใครลงบ้างนะพรรคไหนหน้าตายังไงบ้างนะ
ครับ คือวิธีการเข้าไปเคาะประตูบ้านเข้าไปเดินหาคน
ค่ะ
กระจายไปตามพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะมีข้อสังเกตแบบนี้ว่าเอ๊ะสมมติคุณนรินทร์เป็นใครก็ไม่รู้ถึงแม้ว่าจะใส่เสื้อเนชั่นมาถามให้คุณเลือกเบอร์ไหนเลือกใครเลือกอะไรยังไงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผมอาจจะไม่กล้าตอบ
อ๋อไม่กล้าพูดใช่ไหม
ไม่รู้คุณนรินทร์เป็นคนของบ้านใหญ่อะไรมาแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะมีคนตั้งคำถามว่าคุณเดินไปถามเขาเนี่ยเขาไม่กล้าตอบหรือเปล่า
ถ้า เทียบกับวิธีการโทรศัพท์
ทำไมไม่โทรศัพท์ล่ะ
เราอาจจะคนอาจจะรู้สึกว่า เวลาโทรศัพท์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตอบอะไรไปเราก็ไม่ได้กังวลว่าปลายสายเขาอยากจะฟังคำตอบนี้หรือเปล่า
เออเนาะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าทีมสำรวจเนี่ยเขาก็พยายามประมวลเอ๊ะทำไมคนถึงยังไม่ตัดสินใจกลัวคนที่มาหรือไม่ไว้ใจคนที่มาสำรวจหรือเปล่า
ค่ะ
แต่บอกเลยนะจริงๆใส่เสื้อเนชั่นนะ
แต่อย่างเงี้ยแหละ
แล้วเราก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยถ้ามีอาสาสมัคร ของเนชั่นเข้าไปถามคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นตอบมาเราเอาข้อมูลมา
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เสนอแบบนี้ที่สำรวจเขายืนยันส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องของความกลัวที่จะไม่กล้าตอบแต่เขายังไม่ตัดสินใจจริงๆใช่
หมายถึงเราได้ถามเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเขายังคิดไม่ได้เขาตอบอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ เพราะอะไรเพราะเขาบอกก็มันยังมีเวลาให้คิด
ก็ถูกของเขา
แล้วทีมสำรวจบอกว่าถึงแม้โทรศัพท์ไม่เห็นหน้า อาจจะกล้าตอบก็จริงนะแต่ใครจะรู้ได้ไงโทรศัพท์อาจจะเปลี่ยนใจภายหลังก็ได้
เป็นไปได้
มันก็ไม่ได้การันตีความแม่นยำ แล้วยิ่งถ้าสำรวจแบบออนไลน์เนี่ย มีแต่คนที่ตัดสินใจแล้วเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาสำรวจออนไลน์เนี่ย มันจะไม่เจอคะแนนที่ยังไม่ตัดสินใจ
เขาจะมาตอบทำไมถ้าเขายังไม่เลือกใช่ไหมคะ
ใช่ก็ยังไม่ตัดสินใจก็เลยไม่สนใจ
เขาก็ไม่คลิกให้หรอก
อันนี้เป็นธรรมชาติของวิธีการสำรวจ
ค่ะ
ในแต่ละรูปแบบ
รอดูเถอะเพราะเนชั่นโพลของเราจะมีอีกรอบหนึ่งที่กางทุกอย่างหมดเลย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3กลุ่มนี้ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์30
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ มันจะเทไปทางไหนกันแน่
เดี๋ยวมันจะเคลียร์นะคะเพราะว่าเรายังรอจริงๆเราเชื่อว่าหลายคนก็รอนโยบายไพ่เด็ดของแต่ละพรรคในโค้งสุดท้ายอยู่เหมือนกันมอตโต้ไหนนะแคมเปญไหนนะเพื่อที่จะปิดจ็อบให้ได้เราก็อยากเห็นนะ
ครับ ทีนี้คะแนนที่มันออกมา แบบชัดแล้วเลือกแล้วแล้วก็มั่นใจได้ว่าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เนี่ยอย่างที่เราแจ้งไปก็คือมี2พื้นที่
ค่ะ
เหนือบนนะครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์เกินไปแล้ว56
โอ้
เป็นเขตอีก 56แคนดิเดตเนี่ยรวม2คนคือ63เข้าไปแล้ว
ค่ะ ก็รวมกันจากคุณอุ๊งอิ๊ง 48.8 กับคุณเศรษฐาอีก 14.3 โอ้60 กว่าเลย
นี่คือพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ค่ะ
อีสานตอนบนตัวเลขอาจจะไม่ถึงกับเหนือบนแต่ก็ถือว่าเกินครึ่งไปแล้ว ทั้งการสำรวจแบบบัญชีรายชื่อ 51%
ค่ะ
เขตก็ 50% กว่าไปแล้ว
แคนดิเดตรวมกัน 54.4 คุณอุ๊งอิ๊งได้
ครับ
48.07 คุณเศรษฐา 6.36 แลนด์สไลด์หมดเลยแต่มันคือ2พื้นที่ไง
คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคะแนนอย่างบางสำนักโพลอาจจะมีลดบ้าง
ค่ะ
หรือเริ่มนิ่งแล้ว แต่จะเห็นว่าคะแนนของคุณเศรษฐาหลังจากเปิดตัวมาประมาณเดือนกว่าๆ
ยังไง
ค่อยๆไต่ขึ้นมา
ขึ้นใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยก็ต้องบวกเข้าไปเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาไม่มีทางจะมาแย่งคะแนนกัน
ถูกต้อง
มันคือการเลือกที่ตัวพรรค ไม่ว่าจะเป็นเลือกสสเขตหรือเลือกปาร์ตี้ลิสต์เพราะฉะนั้นมันต้อง บวกกันเข้าไปเพราะสุดท้ายคนถ้าอยากได้สองท่านนี้ตามโพลเนี่ย
ก็ต้องเลือกเพื่อไทย
ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับทีนี้มองเป็นมุมดีของเพื่อไทยก็คืออ่ะมีมั่นใจแล้ว
สองละ
2เขตแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันยังไม่พอ
มองภาพรวมอ่ะมันยังไม่พอที่จะพูดว่าแลนด์สไลด์
ทั้งประเทศ
มันจะต้องได้250ขึ้นไปต่างหาก
ครับคนที่หยิบฉวยเอาเนชั่นโพลของเราไปวิเคราะห์ต่อ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นอดีตคนเพื่อไทยนั่นเอง
เอาละลองกางข้อมูลดูสักหน่อยนะคะปัญหาของเพื่อไทยคือบางภาคเนี่ยเขาว่ากันว่าอาจจะไม่มีสสนะหรือว่ามีก็คือน้อยเนี่ยอย่างเช่นภาคใต้มีทั้งหมด60เขตสมมุตินะคะสมมุติว่าเป็นศูนย์เลยแล้วทำยังไงถึงจะแลนด์สไลด์
เหลืออีก340เขต ที่เพื่อไทยต้องช่วงชิงมาให้ได้
เพราะฉะนั้นภาคอื่นๆเนี่ยแค่เกินครึ่งไม่พอไง
ไม่พอ
ต้องเกินล้นไปเยอะๆเลยอ่ะ
ใช่ มันก็ต้องไปหาสสที่อื่นมาเติม
ค่ะ ใช่
เพราะภาคใต้อาจจะหวังยาก
ต้องใช้โมเดลเหมือนที่เขาเคยได้ตอนปี54อ่ะแต่เขาจะทำได้ไหม
คืออย่างปี
ค่ะ
54 ตอนนั้นภาคอีสานมี 126 เขต ได้มา 104 เขต ก็คิดเป็น
ใช่
82.5% นี่แลนด์สไลด์ ได้มา 265 เสียง
เพราะว่ามีต้นทุนจากอีสานที่ได้มา 82% ไงคะมันเยอะมากถัวเฉลี่ยกับภาคอื่นๆปุ๊บเขาก็แลนสไลด์
ครับ แต่ครั้งนี้อะอย่างที่เราบอกอีสานบน แลนด์สไลด์แล้วแต่อีสานล่างเนี่ยยัง
ยัง 50% อยู่เลย ยัง
แต่ของเดิมทั้งอีสานเนี่ยไป 80 กว่าแล้วอะ
82นั่นนะสิคะ
ทีนี้ตอนนี้รวม2ภาคมันจะถึง 82 แล้วหรือยังล่ะ
ยังอะสิ
ขนาดว่าตอนนั้นได้ 82 เนี่ยนะรวม ปาร์ตี้ลิสต์แล้วกับสสเขตยังเกินแลนด์สไลด์มาแค่ 15 เสียงเท่านั้นก็คือ 265 นี่เป็นโจทย์ของ
เนาะ ค่ะ
พรรคเพื่อไทยถ้าหากเราเทียบกับคะแนนเมื่อปี 54 นะครับทีนี้คนที่เอา เนชั่นโพลไปวิเคราะห์ต่อ ก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณจตุพรบอกว่าจากผลสำรวจของเนชั่นโพลเพื่อไทยยังไม่ใกล้แลนด์สไลด์
ไม่ใกล้
เอาชนะได้แค่2ภูมิภาค แถมได้แค่ 50-60% ทั้งที่ต้องได้ถึง 80% ขึ้นไป
โอ้โอ้
คือในมุมคุณจตุพรเนี่ยขนาดว่า เหนือบนกับอีสานบน เป็นพื้นที่ที่แบบโอ้โหชัวร์มากชัดมากเนี่ย จริงๆเนี่ยมันต้องสูงกว่านี้อีก
ถ้าบอกว่ามั่นใจขนาดนั้นต้อง 80% แต่เท่าที่เห็นยัง 50% อยู่เลย
มันก็เลย ยังมองไม่น่าพอใจเท่าไหร่ในมุมของเพื่อไทยถ้าหากว่าอยากจะแลนด์สไลด์เพราะอย่างที่บอกบางพื้นที่มันลุ้นยากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่เป็น ฐานเสียงแข็งๆมันก็ต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันต้องโกยมาไว้ก่อนเอามาตุน
คุณจตุพรเลยบอกว่าจับอาการเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
หวังคะแนนนิยมชัดแจ้ง แต่ก็สร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับประชาชนเหมือนกัน
เขาแจกแจงด้วยนะคะว่าอันไหนที่เขามองว่ามันลมๆแล้งๆ
คำว่าหวังคะแนนนิยมเนี่ยหมายถึงตัวนโยบายของเพื่อไทย
ค่ะแจกเงินหมื่น
ครับ
บอกว่าแจกเงินหมื่นแต่ก็พูดไม่ชัดว่าจะเอาเงินมาจากไหน 550,000 ล้านนะเอามาจากไหนนะ
ครับขึ้นค่าแรง
ค่ะ
600 บาทยังไม่ได้ขึ้นทันทีนะ
นู่น70ปี70 ค่ะ
มีผล 2,570 แต่ในแง่การพูดถึงตัวเลข 600 โอ้โหมันกระจายไปหมดแล้ว
ค่ะ มันก็ทำให้เราฝันหวานไง
จนบางทีก็อาจจะเวลาเรานำเสนอเราก็อาจจะลืมพูดต่อท้ายไปหน่อยว่ามีผลในปี 2570 นะแต่ว่าในทางจิตวิทยาในทางการตลาด
ใช่
ตัวเลขนี้มันติดเข้าไปแล้ว
นะ
ไม่เหมือนอย่างก้าวไกลบอก450ใช่ไหมครับ
อันนั้นเขาบอกทันทีนี่
มันรู้สึก ก็ยังเปรียบเทียบกันว่า 600 มันมากกว่าเห็นไหม
แต่เลขมันก็ต่างกัน อ๋อใช่
หรือแม้แต่ 10,000 เนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่
ค่ะ
บอกว่าถ้าเขาบัตรลุงตู่ plus 1,000 ต่อเดือนนะ ตลอดปีนี่คุณได้ 12,000 นะ
เยอะกว่านะแถมกู้ได้ด้วย
แต่คนก็ไม่ค่อยบวกก็ฟังแค่ว่าโอเค 1,000 บัตรลุงตู่
อันนี้ 10,000
ส่วนบัตรลุงป้อมก็700 แต่เนี่ย
ค่ะ
10,000 แล้วใช้แค่6 เดือน ถ้าเทียบกันนี่เขาบอกบัตรลุงตู่เยอะกว่านะ
ทางจิตวิทยามีผล
ติดไปแล้ว
เฉพาะหัวข้อหลังจากนั้นไปบวกลบคูณหารเนี่ยสมองเบลอไปแล้วค่ะดูเลขแรกก่อนเลย
ครับ คุณจตุพรจับอาการได้อีกอย่างหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องพยายามจะแบบเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม
เสียไม่ได้เลย ก็คือการไม่กล้าเลิกโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่ากลัวเสียคะแนนทั้งที่ก็เคยด่าเอาไว้ว่าเป็นบัตรคนจน
แต่ทีนี้ตรงนี้พอพรรคเพื่อไทยพูดชัดว่าคุณได้รับสิทธิ์ในการเลือกทั้งเงินดิจิทัล 10,000 บาท
ค่ะ
และบัตรสวัสดิการที่เคยได้ก็ยังได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้ไปเติมเงินให้เหมือนกับพรรคอื่น
อืม
ก็ได้ราคาเดิมอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณใช่ไหมครับ200บ้าง300บ้างแล้วแต่คนเนี่ย แต่พอคุณบอกไม่เลิกซึ่งเดิมเนี่ยเพื่อไทยเขากะว่า ถ้าคุณต้องเลือก เอา 10,000 บาท
อืม
แล้วคุณสละสิทธิ์ในการไม่เอาบัตรสวัสดิการเนี่ย
จะได้มีตังค์ใช่ไหม
มันจะประหยัดงบประมาณตรงนี้ไปเฉือนจากบัตรสวัสดิการ
ค่ะ
เอามาเติมอีก 560,000 ล้านบาทของพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ตอนนี้พอบอกไม่เลิกปุ๊บมันกลายเป็นงูกินหางว่าแล้ว
งบไม่พอ
50,000 ตรงเนี้ยที่ยัง ไม่สามารถตัดมาจากบัตรสวัสดิการได้เนี่ย
ค่ะ
จะหาจากตรงไหนมาเติมแต่เพื่อไทยก็พยายามอธิบายทุกวันนะ ไม่กู้เพิ่ม ไม่เก็บภาษีเพิ่ม
แล้วบอกไหมว่ามาจากไหน
ก็เนี่ยแหละบริหารจากรายได้จากงบประมาณ ปี 67
มันยังไม่ชัดเจนอะ
เก็บภาษีกลับเข้ามา
ยังนึกภาพไม่ออก
แล้วก็อาจจะเฉือนงบประมาณจากบางกระทรวงเข้ามาไหม
ค่ะ อืม
ก็ยังต้องเป็นโจทย์ที่เพื่อไทยต้องอธิบายต่อไปแต่คุณจตุพรบอกทั้งหมดนี้มันเป็นอาการว่า
ค่ะ
ยังมีเสียวว่ายังไม่แลนด์สไลด์
โอ้โห
หนึ่งในพื้นที่ที่จะมาเล่าและเป็นไฮไลท์ก็คือเชียงใหม่เขตหนึ่ง
ค่ะ เป็นยุทธการเจาะไข่แดงของก้าวไกล
แม้ว่าจะเป็นเขตเดียวครับแต่นี่มันคือ
ค่ะ
สัญลักษณ์นะ
ใช่
ของพรรคเพื่อไทยนะ
ถูกต้อง
คือสมมติว่า ในกรุงเทพมหานคร เพื่อไทยอาจจะเสียเก้าอี้ให้ก้าวไกลบ้างเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่รู้สึก เท่ากับเชียงใหม่เขตหนึ่ง
เชียงใหม่คือกล่องดวงใจของเพื่อไทยแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ค่อยๆไล่เรียงไปนะคะ
ทำไมก้าวไกลถึงมีลุ้น
โอ้
คือเชียงใหม่ตอนนี้ปี 66เนี่ยมี10 เขต
ก่อนหน้านี้มี8ตอนนี้มี 10ละ
ครับ แน่นอนอย่างที่บอกเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งจังหวัดเป็นพื้นที่สัญลักษณ์
ค่ะ
คุณทักษิณด้วยไงบ้านเกิด
อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
ปี 62 เขตหนึ่งนะครับแชมป์ก็คือคุณทัศนีบูรณุปกรณ์
ค่ะ
เป็นหลานของคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์อ้าวก็ดูดีนี่เพื่อไทยก็ยังได้มา
เห็นไหม
แต่ถ้าดูคะแนนดิบ
มีแรงส่งจากท้องถิ่น
คุณทัศนีเนี่ย ถือว่านามสกุลนี้ได้เปรียบนะ
ค่ะ
คุณบุญเลิศนี่อดีตนายกอบจนะ
คือคุณหมายถึงว่าความได้เปรียบขนาดนี้น่าจะนำโด่งใช่ไหมแต่ปรากฏว่าคะแนนน่ะที่2เนี่ยลดต้นคอที่1เลยค่ะ
ใช่ ผู้สมัครจากอนาคตใหม่ไม่มีฐานท้องถิ่นเป็นคนหน้าใหม่เลยอาศัยกระแสของพรรคเนี่ยนะครับ
ล้วนๆ
45,120 คะแนนเป็นรองคุณทัศนี700 กว่าคะแนนเอง
ใช่หลักร้อยค่ะ
โอ้โหนี่มีเสียวนะ
คะแนนใกล้กันมากๆนะนิดเดียวจริง
แล้วแบบนี้
ๆค่ะ
คุณทัศนีจะอยู่เขตหนึ่งเหมือนเดิมได้ยังไง เพราะเดิมเนี่ยโอ้โห มีเสียวไงชนะอนาคตใหม่มาได้ไม่เยอะ
อ๋อ เพื่อไทยก็เลยต้องคิดแก้เกมใหม่ใช่ไหม
เกิดปฏิบัติการการสลับเขต
แก้เกมทำยังไงถึงจะให้ชนะให้ได้ทุกเขตจะต้องแลนด์สไลด์ยกจังหวัดในจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เลยสลับคนกันค่ะ
อ่ะ คุณทัศนีจากเขตหนึ่งที่อำเภอเมืองเนี่ยนะครับสลับไปอยู่เขต3ที่สันกำแพงดอยสะเก็ด
ค่ะ
แล้วเอาคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรม
คุณท็อปจักรพล
ซึ่งเคยอยู่เขต3 ตอนปี
ค่ะ
62 เอาชนะผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่ทิ้งห่าง 34,000 คะแนน
โอ้
ห่างเยอะเห็นไหม พอห่างเยอะปุ๊บคุณจักรพลแสดงว่าคะแนนนิยมดีย้ายมาอยู่เขตหนึ่งแทนคุณทัศนี
สลับที่กัน แล้วสันกำแพงนี่คือบ้านเกิด2อดีตนายกด้วยนะคะ
ครับ คือเขาคงมองว่านี่ตัวแข็งกว่า
แล้วเขาอาจจะมองว่าเขตหนึ่งอำเภอเมืองเนี่ยต้องเป็นคนรุ่นใหม่ดูทรงแล้วเป็นแบบนี้เอามาสู้หน่อยสิ
เป็นไปได้เพื่อสู้กับก้าวไกลใช่ไหม ปรากฏว่ากระแสล่าสุดในพื้นที่เป็นแบบนี้
ปรากฏว่าหลังจากที่สมัครกันไปเรียบร้อยไม่ค่อยดีอย่างที่คิดเอาไว้เท่าไหร่อ่ะ
มีโพลภายในคือผู้สมัครของ เชียงใหม่เขตหนึ่งเพื่อไทยคือคุณท็อปจักรพลใช่ไหมครับจะต้องไปปะทะกับคุณเพชรพลอยเพชรรัตน์
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคือพรรคก้าวไกล ปรากฏโพลภายในบอกตอนนี้ท็อปแพ้คุณพลอยนะ
โพลภายในว่าก้าวไกลนำนะ
ใช่
โอ้โห
นี่หนึ่งเป็นสัญญาณที่คุณชัยธวัฒน์
ค่ะ
ประกาศทั้งแบบเบื้องหลังในทางลับแล้วก็ประกาศต่อสาธารณะด้วยซ้ำ
รอดูเซอร์ไพรส์นะเขตหนึ่งเชียงใหม่นะก้าวไกลปักธงแน่นอนเขาว่าอย่างนี้
คือก้าวไกลเนี่ยพูดได้แหละว่าเขตหนึ่งเขามีลุ้นทุกเขตเพราะว่าเป็นคนเมืองใช่ไหมครับเป็นเมืองมหาวิทยาลัยในหลายจังหวัดแต่มันกับเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ มัน
สัญลักษณ์
เพื่อไทยจะยอมเหรอ
มันมากกว่านั้น
ยอมไม่ได้นะ
นะแล้วคุณท็อป จักรพลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเหมือนมีกระแสโจมตีในพื้นที่
มีการเมืองภายในเกิดขึ้นมีกระแสที่เรียกว่าเป็นลบกับตัวผู้สมัครเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าไปบวกรวมกับปัญหาของเพื่อไทยเองที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนกันณห้วงเวลานี้ก็เลยทำให้โพลออกมาเขาเป็นรองไง
ครับ
ตัวคุณท็อปเนี่ยมีกระแสโจมตีทั้งเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจอยู่ในพื้นที่ณตอนนี้นะคะคนที่เป็นเพื่อนกันคบกันมานานๆไปเช็คมาเขาบอกโอ้ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ยอมรับว่ามันก็มีสิ่งที่ถูกมองแบบนี้จริงๆส่วน
ใช่ค่ะ
ในทางภายในพรรคเพื่อไทยเอง
กำลังภายในในพรรค
ก็ถูกมองว่าคุณท็อปเนี่ยเป็นสายตรงของเจ๊ดอเด็กคนดัง
เจ๊ดอเด็กเนี่ยมีข่าวมาตลอดว่าเจ๊ดอเด็กเนี่ยเข้าไปจัดตัวผู้สมัครไม่ถงไม่ถามมติพรรคสักคำอะไรประมาณนี้
คุณท็อปก็เลยมาอยู่ที่ พื้นที่เขตหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ได้
ค่ะ ใช่
นะครับแถมนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อันนี้เรื่องใหญ่
คือปกติถ้าผู้สมัครคนไหนสายสัมพันธ์ดีกับนายกอบจเนี่ย
ค่ะ ก็จะมีท้องถิ่นคอยดัน
มันก็ถือว่าได้เปรียบแล้วใช่ไหมครับ ฐานจากนายกอบจปรากฏคุณท็อปจักรพลเขาว่าไม่ค่อยกินเส้นกับสวก้องคือคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจเชียงใหม่
คนปัจจุบัน
ใช่
อ้าวไม่กินเส้นกับสวกองแล้วทำไงอ่ะก็เลยเกิดอาการที่ว่าคุณสมพงษ์จะต้องลงมาในพื้นที่เพื่อมาเคลียร์ใจกับทั้งสองคนแล้วก็ดูเหมือนอ้าวมันก็จบแล้วนี่แต่ว่าร่องรอยอ่ะมันใหญ่มากไงคะ
ต้องขอระดับอดีตหัวหน้าพรรคอย่างคุณสมพงษ์มาช่วยเคลียร์ใจหน่อยทีนี้แผลมันลึกกว่านั้นถ้ายังจำกันได้
นะ โอ้ย ค่ะ
คุณ พิชัยเลิศพงศ์อดิศรสวก้องนายกอบจตอนนั้นที่ลงสมัครอบจเนี่ย
ค่ะ
แข่งกับคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ จริงๆก็คนเพื่อไทยเหมือนกัน ใช่ไหมครับแล้วคุณบุญเลิศมีใครหนุนตอนนั้น
ใช่
คุณจตุพร
ใช่ แต่สวก้องมีอดีตนายกทักษิณหนุน
ก็เลยกลายเป็นจุด
ค่ะ
แตกหักจุดหนึ่งระหว่างคุณจตุพร กับคุณทักษิณ
เอาอย่างนี้นะง่ายๆนะคะจังหวะที่เขากำลังแข่งกันเลือกนายกอบจ.ขึ้นมาเนี่ยฝั่งหนึ่งก็คือสวก้องใช่ไหม
ครับ
อดีตนายกทักษิณคุณผู้ชมจำได้ไหมคะมีข่าวว่าเขียนจดหมายอ้อนชาวเชียงใหม่เนี่ยแหละคืออ้อนให้เลือกสวก้องเสร็จแล้วสวก้องมาแข่งกับคุณบุญเลิศคุณบุญเลิศก็คือคนที่คุณจตุพรลงพื้นที่ไปช่วยปราศัยเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นปมปัญหาระหว่างอดีตนายกกับอดีตนายกทักษิณกับคุณจตุพรน่ะให้มันเป็นรอยร้าวจนมาถึงทุกวันนี้
ใช่ คือถ้าเขาจะร้าวกันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณท็อปมากลายเป็นไม่ค่อยกินเส้นกับสวก้องนายกอบจเนี่ย
ก็จะหนักหน่อย
มันก็เหมือนเสียต้นทุนตรงนี้ไปที่นายกอบจอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ลงแรงมากนักถ้าหากว่าเทียบกับจังหวัดอื่นๆ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่านายกอบจเนี่ยทุกพรรคการเมืองเขาอยาก
ต้องมีอ่ะ
ได้มาอยู่ในพรรค
ต้องมีเป็นแบ็คเนาะ
ได้มาช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างน้อยๆมีคะแนนท้องถิ่นทีนี้พื้นที่นี้ถ้าก้าวไกลเจาะได้
ใช่ค่ะ นี่ไงมาเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นคือปัญหาระหว่างพรรคของเพื่อไทยกับก้าวไกลเพื่อไทยเองเนี่ยเฉพาะตัวพรรคนะคะจะถูกมองว่านโยบายเนี่ยไม่ชัดเท่ากับก้าวไกล คือมันดูคล้ายๆแต่มันไม่เด็ดขาดเท่า
แต่เวลาก้าวไกลตอบโอ้โหแบบ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ไหม
ไม่เอาใครเอาคนไหนไม่จับกับใครนี่ชัด
หนึ่งอย่างที่เพื่อไทยเคลียร์แล้วไม่จบ 100% ก็คือดีลข้ามขั้วกับลุงป้อมเพื่อไทยพลังประชารัฐรวมไปถึงนโยบายอื่นๆที่
ครับ
ก็ออกมาตามหลังอ่ะนโยบายปฏิรูปกองทัพเพื่อไทยมีไหมมียังไงนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารมีเหมือนกันแล้วเหมือนเขาไหมชัดอย่างเขาไหม
คือจะเห็นว่าถ้าเชียงใหม่เขตหนึ่งเนี่ยก็มีปัญหาทั้งตัวผู้สมัครของเพื่อไทยเองและในภาพรวมของความเป็นพรรค
ค่ะ ใช่
อาจจะ ความชัดเจนของก้าวไกลเนี่ยในบางประเด็น
ค่ะ
มีมากกว่าเพื่อไทย
โอ้ย
น่าจับตามองจะถูกเจาะได้หรือไม่
ค่ะ
และมันจะเป็นแบบนี้หลายเขตด้วยหรือไม่
นั่นน่ะสิคะ
เพราะสองพรรคนี้คะแนนมันมีผลเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
คิดง่ายๆเลยนะคิดไปที่เขตหนึ่งของเหล่าบรรดาจังหวัดต่างๆนั่นแหละค่ะจะเป็นเขตที่คนรุ่นใหม่เยอะมีมหาวิทยาลัยคนเมืองทั้งนั้น
ครับ ถึงแม้สองพรรคนี้เขาก็ไม่ได้พูดชัดเจนหรอกแม้เขาเป็นคู่แข่งกันเขาบอกดี ฐานมันจะได้ขยายกว้างๆแต่ลึกๆเนี่ย ห้ำหั่นกันเบื้องหลังในแต่ละเขตเนี่ยน่าสนใจมาก
ถ้าเขาไม่แข่งกันเขายุทธการสลับตัวทำไมอ่ะใช่ไหม
<laughs> จะเอาของแข็งมาเจอของแข็ง
ก็นั่นไง
ของก้าวไกลทำไมใช่ไหมครับนี่เป็นเรื่องปกติมากๆที่พรรคการเมืองไม่ว่าจะอยู่ขั้วไหนยังไงในสนามเลือกตั้งนี้ก็ต้องแข่งกันแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ